สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพุธที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทรงตัวในระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แข็งค่าในรอบ 16 เดือนหลังประธานาธิบดีไบเดนนะคะตัดสินใจเสนอชื่อนายเจโรมให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดสมัยที่ 2 อย่างไรก็ตามนะคะความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในยุโรปและการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกหลังศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDC ประกาศเตือนให้หลีกเลี่ยงเดินทางไปเยอรมนีและเดนมาร์ก พร้อมยกระดับความเสี่ยงสูงมากประกอบกับราคาบิตคอยน์ยังคงร่วงลงอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยพยุงทองไว้แนวโน้มราคาทองคำคาดจะปรับฐานนะคะโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์และ 1,786 ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,820 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,833 ดอลลาร์ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2564 อ้างอิงราคาของวันที่ 23 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 8 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,100 บาทขายออก 28,200 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,591 บาท 20 สตางค์ขายออก 28,700 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2564 สรุปรวมของวันที่ 23 นะคะราคาเป็นลบไปที่ 550 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ